มันมีผลไหมกับคำพูดของพวกผมหรือคำพูดของผมที่ไปเล่นมันค่อยๆสะสมมันมีไหม
มี
อืม
อืม
มี อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันมีจริงๆ
อืม
แต่เราก็ต้องทำต่อไป เพราะฉะนั้นมันเหมือนสะสมจนเราทำให้ความรู้สึกมันเกิดขึ้นว่ามันเคยชิน ทุกครั้งสมมติถ้าฉันโดนแซวว่าดำ ฉันโดนแซวว่าอ้วน มันเป็นสิ่งที่ปกติ
อืม
มันต้องทำใจตรงนั้น
พยายามทำใจ
ใช่แต่กลับบ้านร้องไห้ ทำไมเขาไม่เห็นถึงความสามารถที่เราทำไปแล้วเขามาพูดเรื่องนี้ทุกครั้งเลยวะ เกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วมันกลายเป็นว่ากดตัวเอง มันมันก็เลยกดตัวเองว่า เพราะฉันยังไม่ดีพอ สมมุติว่าโดนแซวมา มันเป็น มันไม่น่าจะต้องจำอะสิ่งเหล่านี้ถูกปะ?